Ford Ranger 2025 เป็นหนึ่งในรถกระบะที่หลายคนรอคอย โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบรถกระบะที่มีความแข็งแกร่ง ทนทานและมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ๆที่ช่วยตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและต่างจังหวัด สำหรับรุ่นปี 2025 นี้ Ford ได้พัฒนา Ranger ให้มีความทันสมัยมากขึ้นทั้งด้านการออกแบบ สมรรถนะและฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครันมากกว่าเดิม โดยยังคงเอกลักษณ์ความเป็นกระบะอเมริกันที่ผสมผสานกับความหรูหราและความอเนกประสงค์ทำให้เป็นรถที่สามารถใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นงานบรรทุกการเดินทางท่องเที่ยวหรือใช้ในชีวิตประจำวัน การออกแบบภายนอกของ Ford Ranger 2025 ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีความดุดันและทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าแบบใหม่ที่มาพร้อมไฟ LED Daytime Running Light ดีไซน์รูปตัว C ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Ford ช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับด้านหน้า กระจังหน้าขนาดใหญ่ลายโครเมียมหรือสีดำขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย เสริมความแข็งแรงและความหรูหราในเวลาเดียวกัน กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีความสปอร์ตและเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกัน ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายคมชัดที่เน้นความแข็งแรงและสมบุกสมบัน ขอบซุ้มล้อขนาดใหญ่สามารถรองรับล้ออัลลอยตั้งแต่ขนาด 17-20 นิ้วตามรุ่นเพิ่มความดุดันและพร้อมลุยทุกสภาพถนน ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่ออกแบบให้มีความทันสมัยและชัดเจนมากขึ้น ฝากระบะท้ายมีตัวอักษร Ranger ขนาดใหญ่เด่นชัดทำให้รู้สึกถึงเอกลักษณ์เฉพาะตัวของรุ่นนี้ นอกจากนี้ยังมีบันไดด้านข้างและกันชนหลังที่เพิ่มความสะดวกสบายในการขึ้นลงกระบะอีกด้วย ภายในห้องโดยสารของ Ford Ranger 2025 มีการปรับโฉมให้หรูหราและล้ำสมัยมากกว่าเดิม วัสดุที่ใช้ตกแต่งเป็นแบบพรีเมียมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้หรือวัสดุซอฟต์ทัชที่ให้สัมผัสนุ่มนวล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่ที่ควบคุมง่าย เบาะนั่งกว้างและรองรับสรีระได้เป็นอย่างดี รองรับการปรับไฟฟ้าในบางรุ่นพร้อมระบบระบายอากาศที่ช่วยเพิ่มความสบายในการเดินทาง หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ตั้งแต่ 10 นิ้วขึ้นไปรองรับระบบ Sync รุ่นใหม่ล่าสุดของ Ford ที่ใช้งานง่ายและลื่นไหล มาพร้อมระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงคุณภาพสูงจากแบรนด์ชั้นนำทำให้การฟังเพลงเพลิดเพลินมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลที่สามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผลตามความต้องการของผู้ขับทำให้ผู้ขับขี่เข้าถึงข้อมูลต่างๆได้ง่าย และทันสมัยระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา ช่วยให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งได้รับความสะดวกสบายอย่างเต็มที่ ในด้านเทคโนโลยี Ford Ranger 2025 มาพร้อมระบบความปลอดภัยและช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ครบถ้วน เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบช่วยจอดอัตโนมัติและกล้องมองรอบคัน 360 องศาสิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง ไม่ว่าจะเป็นการขับในเส้นทางที่ซับซ้อนหรือถนนที่คับแคบ ด้านสมรรถนะ Ford Ranger 2025 ยังคงเป็นจุดเด่นที่ไม่อาจมองข้ามได้ โดยมีตัวเลือกเครื่องยนต์หลายแบบ ทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด 2.0 ลิตร และเครื่องยนต์ V6 ดีเซลขนาด 3.0 ลิตร ที่ให้พละกำลังแรงบิดสูงเหมาะสำหรับการบรรทุกหรือการขับขี่บนเส้นทางออฟโรด นอกจากนี้ยังมีเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบที่ให้สมรรถนะตอบสนองไวและการประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้น ระบบเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่นและแม่นยำ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบเลือกได้ Selectable CWD ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ตามสภาพถนน เช่นโหมดหิมะ โหมดโคลน หรือโหมดทรายเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับเมื่อต้องลุยในทุกสถานการณ์ สำหรับราคาของ Ford Ranger 2025 ในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ 750,000 บาทไปจนถึงกว่า 1,500,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์ที่เลือก รุ่นเริ่มต้นจะเน้นความคุ้มค่าและฟังก์ชันพื้นฐานที่ครบถ้วน ส่วนรุ่นท็อปจะมาพร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกและเทคโนโลยีครบครัน รวมถึงสมรรถนะที่เหนือกว่าเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการทั้งความหรูหราและพลังขับเคลื่อนที่แข็งแกร่ง สรุปแล้ว Ford Ranger 2025 เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ผู้ใช้หลากหลายกลุ่ม ด้วยการออกแบบที่ดุดันทันสมัยภายในหรูหราสะดวกสบายเทคโนโลยีความปลอดภัยครบครันและสมรรถนะที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่โดดเด่นที่สุดในตลาดรถกระบะปีนี้ และเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถกระบะคู่ใจที่ทั้งแข็งแกร่งและล้ำสมัยในเวลาเดียวกัน